โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีสู่รายการ VictoryCast นั่นเอง รายการนำคุณเรียนรู้และสนุกพร้อมเราอยู่ผม VictoryCast นั่นเอง เกมนั้นกำลังรับชมคือเกม Minecraft นั่นเอง เย้ และวันนี้นะครับเราก็เอา map มานำเสนอนั่นเองนะครับ map นี้นะฮะเป็น map ที่ค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึงนะฮะนั่นคือเป็น map ประตูนั่นเองนะฮะอันนี้เราสังเกตกันแบบง่ายๆเลยนะฮะระบบของ map นี้นะฮะก็จะมีในส่วนของ redstone เข้ามาควบคู่ด้วยนั่นเองนะครับคอนเซปต์ของ map นี้เขาบอกว่าเราสามารถทำการเดินผ่านประตูเนี่ยภายในร้อยวินาทีได้นั่นเองเออมันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะฮะซึ่งหนึ่งร้อยวินี้ถ้าเกิดแปลเป็นนาทีก็ประมาณหนึ่งนาทีเศษๆได้เนาะเพราะว่าหนึ่งนาทีก็มีประมาณหกสิบวินั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มไปสักประมาณสี่สิบวินั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสำหรับการเดินผ่านประตูเนี่ยเราต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งร้อยวิอย่างที่เขาบอกจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมในให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองนะฮะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะฮะมามาอันนี้เป็นประตูแรกนะอ่าหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรานับไปเลยดีกว่าสองนะครับแล้วก็มีเรื่องระบบ redstone มาแล้วนะฮะสามปึ๊บสี่ ปึ๊บโอ้ฮะเอาเลยเว้ยคุณผู้ชม อ้าวหกนะฮะเอาละครับเจ็ดอ้าวเจ็ดแล้วเว้ยเฮ้ยเจ็ดแล้ว อ่าแปดนะฮะโอ้โหนี่ redstone ใหญ่มากเลยครับคุณผู้ชมโอ้เก้านะฮะแล้วก็ประตูที่สิบโอ้โหแป๊บเดียวสิบแล้วอ่ะคุณผู้ชมโอ้สุดยอดเลยทีเดียวนะครับนี่ก็น่าจะเป็นประตูที่สิบเอ็ดแล้วนั่นเองนะครับตอนนี้เราก็ warp มาที่ Nether นั่นเองนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้กันว่า Nether มีอะไรให้เรา <laughs> โอเคมา warp มาที่ Nether แล้วนะครับโอเคไปไหนต่อมีแต่ลาวาลงลาวาหรือเปล่าน่าจะใช่นะฮะโอเคเราแสดงว่าเราต้องตายใช่ไหมอ่าตายเรียบร้อยอ๋อ เมื่อกี้สิบเอ็ดแล้วเนาะคุณผู้ชมปึ๊บสิบสอง สิบสามตึ๊บอ่า สิบสี่นะฮะโอเค แล้วก็สิบห้านะฮะ อ่าสิบหกนะครับโอ้โหสิบหกแล้วเว้ยคุณผู้ชมเหลืออีกสี่เองนะฮะ โอเคสิบหกแล้ว ปึ๊บโอเคครับอ่า สิบเจ็ดนะฮะอันนี้ครับผมสิบแปดอ่าสิบเก้านะฮะซึ่งสิบเก้านี้น่าจะรอแน่นอนเลย <laughs> มันเป็นทรายอย่างนี้เนาะอ่าสิบเก้าแล้วฮะผมเห็นประตูที่ยี่สิบแล้วคุณผู้ชมอ่ามันอยู่ใกล้แค่เอื้อมฮะคุณผู้ชมอ่าประตูที่ยี่สิบทำไมมัน easy จังวะยี่สิบเย้ <laughs> เล่นอย่างง่ายเลยนะฮะมีของอะไรเราเนี่ยมีโบ๊ทนะฮะแล้วก็มีจอบนะฮะเอาไว้ทำนา <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาลอง game mode ดูซิว่าสำหรับ map นี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับซึ่งดูจากสภาพแล้วมันน่าจะยาวมาหมดเลยใช่ไหมโอ้เนี่ยยาวมาหมดเลยนะครับซึ่งทั้งหมดแล้วก็ใช้เป็นระบบ redstone นั่นเองนะครับเราสามารถทำการเดินผ่านประตูได้ภายในหนึ่งร้อยวินาทีนั่นเองนะฮะเออก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคเลยนะฮะอ่ากลับมาจุดเริ่มต้นแล้วนั่นเองนะครับคงจะไม่มีอะไรกันมากแล้วนะฮะสำหรับใครที่อยากเจาะระบบ redstone นะฮะก็สามารถมาลองศึกษากันได้เลยนะครับในส่วนของ map นี้เดี๋ยวผมจะปล่อยลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างใต้ description นั่นเองนะครับโอ้โหวันนี้ถือว่าใหญ่มากเลยนะคุณผู้ชมนะฮะระบบ redstone นี่เป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะงงนะฮะเพราะว่าผมไม่ค่อยศึกษาด้วยแหละ <laughs> โอเคโอ้โหสุดยอดเลยอันนี้เป็นประตู Nether เลยคุณผู้ชมตอนนี้เรายังไม่ได้เหยียบเนี่ยเป็นประตูปกติใช่ไหมเนี่ยเป็นกำแพงปกติเลยนะฮะพอเราเหยียบปุ๊บนี่เป็นประตู Nether นะฮะโอ้โหแม่งทำได้ไงวะสุดยอดเลยนะฮะโคตรอยากศึกษาระบบเลยนะฮะแต่ว่าศึกษาแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจอยู่ดี <laughs> ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุด spawn point หลังจากที่เราได้ทำการตายแล้วเนี่ยเราก็จะมาเกิดตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็บันไดตรงนี้ด้วยฮะคุณผู้ชมโอ้ บันไดตรงนี้ก็ถือว่า peak เหมือนกันนะเนี่ยเออนะค่อยๆเก็บไปทีละส่วนนะฮะพอกดปุ๊บนี่ตรงนี้ก็เริ่มเปิดไปนะครับอ่าแล้วบันไดก็เริ่มโผล่มาเออเป็นอะไรที่ดีนะครับแล้วก็บันไดอันนี้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนี่โอ้ เหยียบปุ๊บนี่ครับเราสามารถเดินไปได้เลยนะฮะโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรมหัศจรรย์เลยนะสำหรับระบบ redstone นะฮะเพราะปกติแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยศึกษาสักเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับระบบนี้นะฮะโอ้โหอันนี้เนี่ยเราเห็นแบบง่ายๆนะแค่ดึงแค่ทุกส่วนออกมานะครับแต่พอดูระบบข้างๆนะครับด้านล่างด้านบนนะครับดูจากสภาพแล้วก็น่าจะวกวนอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่พอเราดูแบบง่ายๆนะคิดว่าเออมันก็แค่ดึงออกไปทีละส่วนทีละส่วนก็จบแล้วนี่หว่านะเออแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ฮะคุณผู้ชมเออแล้วก็ทรายเหมือนกันนะฮะเฮ้ยทรายดันขึ้นมาด้วยคุณผู้ชมโอ้ โอ้โหนี่เป็นระบบทรายด้านในนะฮะไหนพอเราลองเหยียบสิ ปุ๊บอ่าเดี๋ยวดูซิว่ามันจะเป็นยังไงคุณผู้ชม อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อมันส่งต่อกันอย่างนี้เลยนี่ว่าคุณผู้ชมนะฮะอันนี้ลงไอ้ฝั่งนี้ขึ้นนะฮะโอ้โห เป็นการทำที่ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลยนะฮะสำหรับระบบ redstone นี้นะครับโอเคผมเป็นไงบ้างครับผมสำหรับภายใน map นี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และสุดท้ายอย่าลืมติดตามหรือกด Subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมให้พลาดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ